ตันแนทชวนน้องต้านทุจริตตอนทุจริตในการทําสอบปรับตกทุกวิชาสวัสดีครับถ้าพี่แนทจะถามน้องๆว่าเคยแอบทุจริตตอนสอบกันบ้างไหมคำตอบที่ได้คงมีทั้งที่ทําเป็นประจำทั้งที่เคยทําบ้างและไม่เคยทํำเลยการทุจริตสอบก็มีทั้งสดโพยลงบนตัวจดโพยลงในกระดาษหรือไม้ประทัด ยังลบบางทีก็ส่งสัญญาณให้กันหนักที่สุดก็ส่งข้อสอบให้เพื่อนตอบเลยก็มีอันนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับการลอกข้อสอบการทุจริตในห้องสอบการโกงสอบไม่ว่าจะวิธีการใดถ้าโดนครูจับได้นอกจากจะถูกปรับปกทุกชาแล้วมันยังแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริตซึ่งจะส่งผลเสียต่อตัวเราในอนาคตได้นะครับเพื่อทุจริตแล้วหันมาตั้งใจเรียนถ้าไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนถามครูพี่นักรับรองว่าน้องๆต้องสอบผ่านอย่างแน่นอนครับสังคม จะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกสนับสนุนโดยกองทุนปะปะช